วันนี้ผมก็เข้ามารออัปเดตตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมของ Guest 666 นะในแบบ Forsaken ซึ่งที่ผมกำลังรออยู่ตอนนี้นะครับผมตอนนี้มันก็เวลาประมาณ 7:52 นาทีนะเหลืออีก8นาทีเกมก็จะอัปเดตแล้วนะครับผม ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันผมอยู่นะครับผมมันก็มีค่า ping ที่สูงมากๆนะครับผมประมาณ 400 กว่าเลยนะถือว่าเป็นค่า ping ที่สูงมากดูจากไอ้หนุ่มนี่สิผมที่มัน warp ไปมานะ ซึ่งผมก็ขออภัยนะที่มีเสียงนก ซึ่งเสียงมันก็ดังมากๆเลย แต่ผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แหละ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้มันก็ ping มากๆถือว่ามากเลยนะผม ping ที่ว่าที่แบบ เห็นไอ้หนุ่มแท็บนี่ไหมครับผมดูสิครับผมมันวิ่งค้างไปแล้วอะซึ่งรอบต่อมาก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผมซึ่งในรอบนี้ผมจะเล่นเป็น two time นะซึ่งเริ่มมาผมก็ได้ทำการปักจุด spawn เลยนะซึ่ง killer ที่เราจะได้รับมือในครั้งนี้ก็คือ 1x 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 1เชียก็พูดจนลิ้นพันแล้วนะซึ่งไม่นานมากผมก็ได้เจอเขานะแล้วผมก็กำลังจะไปจิ้มหลังนะครับผมแต่แม่งปา skill นี้โดนผมได้ไงไม่รู้นะแล้วผมก็โคตรจะ ping เลยนะ ยังไม่ถึง10วิผมก็ได้ นั่นแหละครับผมตามที่ทุกคนเห็นนะ ping ขนาดนี้กูย้ายเซิร์ฟก็ได้วะ มาผมย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง ping ในเซิร์ฟนี้ประมาณ100กว่าๆนะถือว่ากำลังดีเลยนะครับผม ไอ้เชี่ย 1x เป็นอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ ตอนนี้ผมขอปักจุด spawn ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเวลาจิ้มครบ3รอบจะได้เกิดไกลๆจากฆาตกรหน่อยนะครับผม ไม่ก็ last man standing นี่ครับผมเจอแล้วนะครับผมเหมือนเขาจะเล่นเป็น Hack Lord ด้วยนะมาผมจิ้มหลังเลยจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมโดนหนึ่งดอกนะผมคิดว่าเขาเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่านะ ไม่นะผมตอนนี้เขากำลัง target อย่างมันเลยนะ มาครับช็อตที่2ผมก็จะไปแอบจิ้มหลังเขาเหมือนเดิมนะเพราะว่าเขายังไม่เลิก target คนเดิมเลยนะซึ่งผมก็จะช่วยเขาไว้นะจังหวะนี้ผมจังหวะนี้นี่ไงนะผมจังหวะนี้กลางหลังเลยนะ เพราะว่าผมเป็นรายต่อไปแน่เลยวะจังหวะนี้ผมก็กำลังดักรอฆาตกรอยู่นะผมได้ไงเพื่อนวิ่งมาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมไป skill กูมันยัง cooldown ไม่เสร็จนี่หว่าแล้วมันก็มาแล้วนะผมซึ่งผมก็ขอถอยไปก่อนนะแต่ปล่อยให้เพื่อน จัดการเองนะโอเคครับตอนนี้เขาไล่กันอยู่นะผมก็จะทำการจิ้มหลังเลยนะผมโอเคก็จิ้มไม่โดนโอ้ชิบหายแล้วเหมือนเขาจะไล่ผมต่อนะครับผมโอเคหนีไปก่อนนะ ตอนนี้ผมเหลือ52นะยังถือว่าได้อยู่นะผม เหมือนเขาจะเอาไง เหมือนเขาจะไปไล่เป้าหมายเดิมอยู่นะ จากวันนี้เขาเอาไงต่อนะอ้าวเรียบร้อยครับผมเพื่อนโดนเก็บไปแล้วหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลา1นาที30วินะเหมือนตอนนี้เขาจะไล่ใครต่อก็ไม่แน่ใจนะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนฮีโร่ในเงามืดมาช่วยแล้วนี่จิ้มไอ้เชี่ยมันจิ้มไม่โดน เพราะว่าผมประเมินเขาต่ำเกินไปนะโอ้แย่แล้วครับผมจังหวะนี้ผมเกือบตายมากเลยนะแต่เขาก็ยังไล่คนอื่นอยู่นะผมจะไปเก็บยาจากศพก่อนนะผมอ้าวทำไมมันค้างวะเดี๋ยวบอกนะว่าเรียบร้อยนะครับผมเกมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวละครที่เพิ่มเข้ามานะตอนนี้นะผมแน่นอนครับผมมี Guest 666และตัวต่อไปผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น หัวทีวีนะครับผมแล้วก็จะมีพวก emote ใหม่นะครับผมพวก map ใหม่นะแล้วก็พวก skin ใหม่อีกเยอะเลยนะผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ามัน ก็เยอะเรื่องเลยนะผม มาครับพอเราพูดมาเยอะแล้วพอเรามาดูในส่วนของตัวที่พวกเราพูดถึงกันในคลิปนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือนี่แล้วผม อ้าวเหี้ยเกมเริ่มก่อน แล้วตอนนี้ผมก็เกือบตายมากเลยนะผมก็เลยอ้อมตรงนี้นะผมจังหวะนี้ก็หลบ เดี๋ยวนี่สินะเก็ตโฮหกนะครับผมโดนไอ้นูบทิ้งนะผมมันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้ ผมก็ไม่รอช้านะผมซื้อเลยนะ นี่สินะตัวใหม่ในฝั่งซื้อ วิโรนิก้านะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต่อมามาดูในส่วนของ skin ของเกตโฮหกบ้างนะครับผม ซึ่งก็มี skin ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่มั่งในช่วงแรกนะผมประมาณ 12 skin นะ เปิดมาตอนแรกก็เป็นตัวใหม่เลยนะผมเกตโฮหกนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เปิด cutscene ของฝั่งฆาตกรนะผมเวลามันเปิดตัวนะ ตอนนี้ผมก็ปั่นไฟก่อนนะผม มาดูทางด้านของ skill แรกนะผมของตัวใหม่นะ อะไรอะฉีดสเปรย์เหรออะไรแล้วก็มีน้ำจอนดูสองแท่ง เฮ้ยเดี๋ยวแล้ววะเนี่ย อันนี้มันเก็ตหกนี่หว่าเจนเพื่อนเริ่มมากูจะตายไม่ได้นะกูยังไม่ได้ลอง skill เลยโอเคครับหลังจากที่ผมหนีเก็ตหกมาได้ผมก็ได้เจอบางอย่างนะผม เป็นหัวดูซิก้านะ อะไรอะ สองซูก้าเหรอ อะไรวะเนี่ยมันเอามาทำอะไรได้ ผมยังไม่รู้เลยนะ อาจจะเป็น ค่าเงินใหม่ในเกมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้มันอะไรวะเนี่ยผมสามารถทำอะไรได้เฮ้ยเดี๋ยวมีสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ ว้าวมันได้ชนเหรอชน แล้วนี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย มันเหมือนจะชนได้แค่ในอะไรขีดนี่เปล่าเอา หายไปแล้ว เหมือนตอนนี้ผมจะเป็น last man standing นะผม และคนสุดท้ายก็คือเกตหกด้วยนะ เดี๋ยวนะเลือดผมเหลือ5ได้ไงก่อนวะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว นั่นไงกว่าแล้ว มาเล่นยังไงวะเนี่ย มาในส่วนของรอบใหม่นะครับผมรอบนี้ผมจะแก้มือใหม่นะ และรอบนี้ผมเล่นเป็นไอ้ skin ดำๆหน่อยนะมันจะได้เนียนนะครับผม เวลาผมไปแอบฉีดสเปรย์นะ ฉีดสเปรย์ดิเออ นะ มันจะได้หาไม่เจอนะครับผม ซึ่งรอบนี้โนรีบเป็นด้วยนะ แล้วตอนนี้ผม อะไรมันเปลี่ยนเพื่ออะไรวะ มันเปลี่ยนเพื่ออะไรวะ ผมอยากรู้มากเลยว่า skill นี้มันคือ skill อะไร ไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบ skill เติมแบตหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ และหลอดเลือดตรงนี้มันก็คือแบตนะเดี๋ยวผมจะลองให้ไอโนรี่มันลองตีผมนะ โอเคผมจะลองกดนะครับผม มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงด้วยนะครับผมไอหลอดเลือดผมเพิ่มจริงนะครับผมมันเป็นการชาร์จแบตนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่โกงนะ ถ้ามันใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมแอบมาฉีดสเปรย์นะครับผม ตรงนี้มันก็น่าจะเงียบน่าดูนะ มา ผมจะลองฉีดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ เหมือนฆาตกรจะไล่คนอื่นอยู่นะผมเขาไม่ได้สนใจผมผมก็สเก็ตบอร์ดเลยนะเอาสเก็ตบอร์ดดับ ผมสามารถเอาสเก็ตบอร์ดชนมันได้ไหมขออภัยนะผมที่ในคลิปนี้พวกคุณอาจจะฟังผมเป็นลายเสียงนะ เพราะว่าเสียงรบกวนมันค่อนข้างจะเยอะนะในบ้านของผมนะ โอ้แย่แล้วผมจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องเล่นยังไงต่อดี ตอนนี้ผมไม่สามารถวิ่งได้นะครับผม น่าเป็นเพราะผมขี่สเก็ตบอร์ดเมื่อกี้นะ แล้วผมไม่สามารถพันยาด้วยไงเหมือนยามันจะไม่สามารถพันกับไอตัวนี้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนมันต้องชาร์จแค่แบตเตอรี่นะเอาขอขี่สเก็ตบอร์ดรอบนึงนะครับผมเผื่อเมื่อกี้มันอาจจะแค่ bug หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ลองขี่นะชนให้หมดเลยนะอ้าวเชี่ยทำไมเลือดกูลดไปเรื่อยวะเนี่ย เอ้ยผมจะกลับมาวิ่งได้แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมก็ยังพันยาไม่ได้เหมือนเดิม อ้าวชนะเฉยนะผม แค่จะเล่นก็ชนะได้นะครับผมเดี๋ยวนะจอห์นโดก็มี skin ของเขาด้วยเหรอวะเนี่ยมี skin ทีวีแล้วก็เหมือนจะมี skin Ancient Megalodon นะครับผมจากฟิตนะมาครับผมมาในรอบนี้ผมก็ได้เป็นฝั่ง killer นะครับผมซึ่งในรอบนี้ผมเล่นเป็นเกต66เลยนะ ซึ่งตัวโคตรจะใหญ่นะครับผมและ hitbox ผมมัน bug เลยวะเนี่ย มาผมก็ได้ทำการเปิดโจมตีนะเหมือนคนนี้ก็จะยืน AFK นะ อันนี้อะไรมีเก็บเกรดด้วยเหรอวะเก็บเกรดเลยวะเนี่ยไม่แน่ใจนะผมคำรามใส่เขาไปเลยนะ เหมือน hitbox ก็จะธรรมดาเลยนะ เนี่ยครับไหนดิ โอ้โหจากเฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับตัวนี้ผมเปิดคนมั่วเลยนะผมจังหวะนี้ตัวใหญ่มากผมไม่รู้จะเล็งไงก่อนเนี่ยผม ตอนนี้เกรดผมก็ประมาณ100แล้วนะ มันต้องเก็บเกรดมา150ซึ่งผมไม่รู้ว่าเก็บเกรดเต็มแล้วมันจะได้อะไรนะผมมันจะมี skill สแกนด้วยนะ เดี๋ยวผมก็ ดักคนนี้นะผม เดี๋ยวแล้วผมเขาโดนผม finisher ไปนะแล้วตรงนี้เขาอยู่กันอะไรครับผมจังหวะนี้มี07กับทูเท้านะผมล่ะ เดี๋ยว โคตรเฮียเลยนะผม มารีตอนผมกำลังเล่นฝั่ง killer นะแถบเป็นเก้น66ไงตัวใหม่ไงเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะผมอันนี้พวกเรามาด่านใหม่นะ มากับ ด่านอะไรไม่รู้นะซึ่งผมก็สามารถเฮ้ยเดี๋ยวฉีดสเปรย์ตรงเสาด้วยนี่หว่าเหี้ยโคตรเจ๋งเลยว่าแต่เกต66มันไปไหนแล้วครับเนี่ย มันอ๋อมันอยู่นู่นเองมันกำลังไล่เพื่อนอยู่นะผม ซึ่งปล่อยเขาไล่ไปนะส่วนผมก็ แค่ฉีดสเปรย์แค่นั้นแหละครับผมในเซิร์ฟนี้นะ มันจะฉีดไม่ได้นะตรงนี้ผมต้องไปฉีดที่อื่นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ที่เดิมผมอยู่ไหนวะเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้นะครับผม เอาผมจะลองขี่สเก็ตบอร์ดดูนะครับผมเอาอย่าชนเฉย เอาไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่ดูนะครับผมต้องรีบหน่อยนะผมเพราะเพื่อนโดนฆ่านะตอนนี้ผมก็จะใช้สเก็ตบอร์ดในการเคลื่อนที่นะครับผม ตอนนี้เหมือนเก็ตหัวก็จะไล่ผมต่อนะ ซึ่งผมก็จะหนีมาทางนี้นะ เอาแล้วผมก็ไม่สามารถวิ่งได้ ยังดีนะผมที่ตอนนี้เหมือนเขาจะเจอเป้าหมายใหม่นะ ผมสามารถฉีดกำแพงตรงนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนผมจะไม่สามารถฉีดได้นะผมต้องไปฉีดที่อื่นนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้นะผมแล้วนี่มันลูกศรเลยวะเนี่ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าผมสามารถฉีดได้แค่2ที่หรือเปล่านะ ผมก็ฉีดไปแล้ว2ที่นะ รวมทั้งที่ก็ไม่แน่ใจนะครับผม เอาว่าช่างมันแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้เหี้ยอะไรเลยตรงนี้ก็ฉีดไม่ได้นะผมเอาว่าผมไม่ฉีดแล้วนะ ผมว่าผมไปหาเดินเล่นดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว เชี่ยแล้วเนี่ย อะไรอะรัน แล้วก็เวลาเปลี่ยนเป็นอะไรหายก็คือซ่อนนะ อ้าวมันมาแล้วนี่หว่า อ้าวเชี่ยแล้วกูไม่สามารถวิ่งได้ไงจังหวะนี้ ผมโดนเป็นควันแล้วนะครับผม ผมว่าผมน่าจะไม่ต่างอะไรกับกระสอบทรายของมันนะ ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่เดินหนีนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะมันแค่เดินนะผมไม่สามารถวิ่งได้ เรียบร้อยนะผม ทำไมอัปเดตนี้ทำไมกูเป็นกระสอบทรายจังวะ นี่เลยนะผม Guess Who 6แล้วก็ฝั่งเซอร์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่าเวโรนิก้า อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจอีกแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตใหม่นะ ในรอบนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมอัปเดตรอบนี้นี่คือเพิ่มอะไรมาเยอะมากเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง skin เรื่อง map เรื่อง emote ใหม่ๆแล้วผมที่มีเยอะมากเลยนะรวมกันก็ อาจจะประมาณ 20 กว่าอย่างได้มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ซึ่งเอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลมากนะ ผมก็แบบ เรียกว่าไงดี เรียกได้ว่าเล่นก่อนเกมอัปเดตนะผมพอเกมอัปเดตก็เข้ามาเลยนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลบางส่วนนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่อไปเพื่อกำลังใจผมกันด้วยนะครับผม เอาจริงคลิปนี้นะ ไอ้เหี้ยเสียงนกโคตรเยอะ